สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับแฟนเพจนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจที่จะสร้างบ้านแล้วดูแบบบ้านตัวนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับ กับ PP Center House นะครับ สร้างบ้านกับ PP ได้บ้านดี 100%นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับ หลังจากที่ผมทำการลงคลิปไว้ในวันที่ 19 นะครับ ตุลาคมนะครับผมวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็ ครบรอบ ถ้าอีก 3 วันนะครับ อีก 2 วันนะครับ ถ้าถึงวันที่ 19 เนาะวันนี้วันที่ 16 อีก 3 วันครับ ถ้าถึงวันที่ 19 ก็จะครบ 1 เดือนกับบ้านหลังนี้ที่ทำการก่อสร้างไปนะครับผมลองดูว่าความคืบหน้าของงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจากป้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวตามมาดูนะครับ เอาเป็นว่า3วันครบ 1 เดือนนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมมารีวิวไว้นะครับ วันที่ทำการขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับเนาะ ก็จะเป็นวันที่ 19 นะครับ วันนี้ ถ้าถึง 19 ของเดือนพฤศจิกาก็จะครบ 30 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เอาตรงๆข้างหน้าก่อนครับ ถ้ามองภาพเอียงๆมันเหมือนกับบ้านเอียงนะครับผม ถามนี้เลยนะครับผมมายืนอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ หน้าบ้านแล้วผมก็จะพาไป รอบๆตัวบ้านนะครับ มาดูระยะเวลาการก่อสร้าง อีก 2 วันก็ 1 เดือนใช่ไหม
ครับผม
โอ้อีก 2 วันครบ 1 เดือนนะครับ เราทำการมุงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก่ออิฐเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับ ผมพามาดูรอบๆมุมกว้างๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่เยอะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบบ้านเลยนะครับ ครับผมมาอยู่ตรงข้างหลังของบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูรอบเลยนะครับ ครับอันนี้ถังบำบัดก็ทำการขวางไว้ก่อนแล้วครับ เพื่อจะได้เดินท่อระบบให้เรียบร้อย ก่อนที่จะทำการตีรอบบ้านนะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังจับเสียมอยู่นะครับ จับเสียมพรุ่งนี้ก็น่าจะจบหลังแล้วครับ จับ ไปนอกไปในเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินข้างในนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนมากครับ <laughs> ผมเดินข้างนอกเนี่ยโอ้โหตัวจะไหม้เลยครับ ฤดูหนาวแต่อากาศร้อน แล้วก็บางทีก็เจอฝนอีกต่างหากโอ้ยผมแปลกใจครับ ประเทศไทย ไม่รู้เอา1 เดือนมี3ฤดูครับ เอาง่ายๆ เดี๋ยวลองดูลองตามผมมาดูนะครับ ก็ก่ออิฐจากปูนนะครับ งานเสียมนะครับเสียมข้อเสียมประตูหน้าต่าง เสียมประตูห้องน้ำตอนนี้ผมก็ทำไว้เลยนะครับก็จะเป็นเราจะใช้วงกบแห้งนะครับที่เรียกกันในศัพท์ช่างก็คือมีวงกบแล้วก็มาติดตั้งมันเราติดตั้งอลูมิเนียมนี่แหละครับผม นะครับในครัว ครับผม นี่สูงมากครับหลังนี้ เสียมก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม เสียมจะเรียบร้อยแล้ว นี่ห้องน้ำตรงนี้นะครับจะอยู่ลดสเต็ปลงมาพูดได้คือห้องน้ำในห้องครัวครับผมในพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องดูนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ย ตรงนี้จะสูงกว่าพื้นดินอยู่ประมาณ40 เซนนะครับแล้วก็ปรับระดับขึ้นไปนะครับอีกประมาณ 60-70 เซนนะครับก็พื้นตัวบ้านจริงๆห้องโถงก็น่าจะอยู่ที่1 เมตรพอดีนะครับผม อาหารเสียมก็จะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผม ก็ ถือว่าเร็วไหมก็โอเคครับถือว่าช่าง ก่อนเกี่ยวข้าว <laughs> ช่างก็มาลุมกันพอสมควรตอนนี้ก็จะเหลือช่างช่วงจับเสียมก็อาจจะเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับไปเกี่ยวข้าวก่อน <laughs> เป็นหน้าฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็ ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้ไม่ใช้เวลานานนะครับผมใช้รถเกี่ยวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเดี๋ยวช่างสองคนก็ทำการจับเสียมฮะจับเสียมจะหมดแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับกันมาลุมเหมือนเดิมครับลุมฉาบนะครับผมตั้งเป้าไว้หลังนี้นะครับไม่น่าจะเกิน พูดให้ครับเรียบร้อยทั้งหมดน่าจะ3 เดือนเศษนะครับ3 เดือน3 เดือนนะครับน่าจะเรียบร้อยหมดนะครับผมหลังนี้ ในพื้นที่ใช้สอยที่ 94.6 เนี่ยผมสับสนกับ <laughs> ไอ้ตารางเมตรบ้านนะครับเพราะว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะ น่าจะ96.4 หรือ 94.6 นะหมาย 94.6 นะครับผมจำผิดนะขอประทานอภัยด้วยครับ <laughs> หลายหลังครับผมจำ พื้นที่ประมาณนี้100 ตารางเมตรลงมาครับลูกค้าตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างที่ เข้าโครงการถ้ายื่นกู้เข้าโครงการการกู้แต่ครับ หลังนี้นะครับจ้างสร้างเงินสดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธอส.นะครับถ้ามีโครงการหลายโครงการมากเลยนะครับถ้าสนใจก็ ทักผมมาได้นะครับเพราะว่าทางเรานี้ดำเนินการยื่นกู้ไปหมดนะครับตั้งแต่เขียนแบบนะครับแล้วก็ออกแบบร่างแบบนะครับผมทุกอย่างเลยครับด้านหลังไหน ไม่พร้อมหรือว่าไม่มีเวลายินดีจะไปขออนุญาตก่อสร้างให้ด้วยนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ฟรีนะครับผมตั้งแต่การเขียนแบบร่างแบบเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้นิดนึง มีข้อแม้นะครับ คือแบบฟรีนะครับ ผมร่างฟรีเขียนให้ฟรีนะครับ ทุกอย่างแม้แต่การยื่น เพื่อสนับสนุนทางการเดินของธนาคารนะครับผมก็ทำให้ฟรี แต่เรื่องการเขียนแบบผมขอมัดจำก่อนตามตารางเมตรนะครับ ถ้าบ้าน 80 ลงมานะครับ 80 ตารางเมตรลงมา ผมจะคิดค่าดำเนินการในการ เขียนแบบคือมัดจำอะครับ ไว้อยู่ที่ 10,000 บาท ถ้า 100 ไปไม่เกิน 150 ก็ 15,000 นะครับผม ส่วนการมัดจำนี้ผมจะคืนค่าแบบให้หมดเลยนะครับ ไม่เอานะครับ งวดสุดท้ายนี่คือหักกันไปเลยนะครับ ค่ามัดจำแบบมาก็คือคืนกลับก็คือแบบฟรีนี่เองนะครับผม อย่างไรก็ติดตามตามเพจทำ YouTube นะครับ ผมทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้นะบนข้อความรายละเอียดของงานทุกหลังนะครับ สามารถกดเข้าไปดู YouTube ได้เลยหลาย ๆ คลิปนะครับผมก็คง <laughs> ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปข้างหน้าต่อนะครับ โอ้โห ฤดูหนาวใช่ไหมเนี่ย <laughs> 35 องศาป๊าดเจอเมื่อวานเจอฝน ตกลงมันฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเนี่ยโอ้ครับ ยังไงเพื่อนๆติดตามตามเพจนะครับ ทุกหลังนะครับที่ทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ผมจะอัพลงแล้วผมจะพยายามนะครับ ลงใน YouTube ให้มากที่สุดทุกคลิปนะครับ ทุกหลังจนแล้วเสร็จทุกหลังนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ bye bye ก่อนนะครับโหสุดยอดครับผมจะไหม้เลยครับผม <laughs> ครับผม bye bye ครับ สร้างบ้านกับพีพีได้บ้านดี 100%แน่นอนครับ สร้างดีไม่หนีงานนะครับ การันตีได้ครับทุกหลังรับประกันความพอใจนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย